อืม กินปะ <laughs> ไม่กินปะ <laughs> สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้มาเอาบุ้งกี่มาส่ง บุ้งกี่ไปปรับแก้ทรงมานะครับ ของอาจารย์บุญส่งแบ็คโฮนะ นี่อยู่ที่สุพรรณบุรี ก็ต่อ เอาฟันออกก็ต่อต่อเหงือกแล้วก็ใส่ใบมีดนะครับ แก้ทรง แล้วก็ดัดตรงนี้นะครับ มันบิดนะครับ ดัดเปิดเปิดแล้วก็ใส่กระดูก อืม นี่เพิ่มความแข็งครับ อาจารย์ส่งอยู่นู่น เดี๋ยวพาเดินดูหน้างานสุพรรณบุรีครับ ไปนี่ต้องดูดน้ำ เครื่องดูดน้ำตั้งดูดอยู่ตลอด น้ำเยอะจริง หน้าฝนนะครับ น้ำทั้งทุ่ง ตรงนี้ สี่ห้าสิบไร่นะครับ แล้วก็ที่ฝั่งนู้นอีกน้ำท่วมทั้งนั้นเลย พื้นที่รับน้ำ ดูคัน นี่ดู น้ำท่วมทั้งนั้นเลยนะครับ ทุ่งนี้เป็นทุ่งรับน้ำเลย แถวนี้นะ โอ้โห ปลา ให้ดูลุงกินน้ำ อือหือ น่า ลุงกินน้ำ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูคันนู้นนะครับ ไปดูแนวทางการปั้นคันใหญ่ของอาจารย์ส่งนะครับ เดี๋ยวลองข้ามไปโอ้โห นี่สูง นี่น่าจะเกือบสามเมตรนะเนี่ย คันเนี่ย <laughs> นี่กั้นคัน แล้วก็ใช้บุ้งกี่สโลป นี่ปาดเรียบเลย โอ้โห จัด สุดยอด <laughs> งานใหญ่ ดูคันกั้นน้ำอือหือ นี่ลึก น่าจะเกือบเกือบสี่เมตร ผมว่าสามเมตรกว่าเกือบสี่เมตร นะ ความลึก โอ้โห แล้วก็ยาวเหยียด คือทำแบบนี้ครับ ล้อม ขุดดิน ขุดดินในที่ตัวเองนะครับ ดีกว่าซื้อนะครับ ก็ประหยัดกว่านะครับ แล้วก็ได้ร่องเก็บน้ำ มีพื้นที่เก็บน้ำไว้ใช้ แล้วก็ สู้น้ำท่วมได้ ถ้าไม่อย่างนั้น ถ้าไม่ทำวิธีนี้นะครับ คือหน้าน้ำ น้ำก็จะท่วม แล้วพื้นที่จะทำอะไรไม่ได้เลย ตรงนี้ก็ประมาณ อย่างน้อยๆ ผมว่าต้องมีถึงนี่มันเดือนอะไร ถ้าเริ่มนับตั้งแต่เริ่มเข้าหน้าฝนนะครับ แล้วน้ำมาอาตีว่ามิถุนา ตีว่ากรกฎาสิงหากันยา ตุลาพฤศจิกา ตุลา สามสี่เดือน ประมาณ สามถึงสี่เดือน นะครับ ที่เราจะปล่อยพื้นที่ว่างอย่างนี้โดยทำอะไรก็ไม่ได้ ทำนาก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอจนกว่าน้ำจะลงถึงจะทำได้ แต่ถ้าลงทุนทำแบบนี้แล้วก็ พื้นที่ <laughs> พื้นที่มันน้ำท่วมก็เขาก็ต้องทำนะครับ แต่ถ้าใหญ่ขนาดนี้ก็คงมีโครงการทำอะไรต่อนะครับ นี่ขึ้นข้างบนก่อน คงจะทำอะไรต่อนะ คงไม่ปล่อยไว้ <laughs> ให้น้ำท่วมนะครับ นี่ เนี่ยไม่งั้นพื้นที่มันก็จะเป็นเงี้ยทำอะไรไม่ได้ก็คือต้องรอแบบเนี้ย จนกว่าน้ำจะลงนะครับ ก็นู่นแหละ อะไรอะหมดฝนนะครับ สิ้นตุลาหรือว่าเริ่มกลางกลางพฤศจิกา ถึงจะเริ่มทำอะไรได้อีกหนหนึ่งนะครับ โอ้ เดินก็หอบเลยเหมือนกันนะครับมา นี่ให้ดูวิวสวยงาม นี่เป็นหน้างานของอาจารย์บุญส่งนะครับ บุญส่งแบ็คโฮ ของผมเองก็ เงียบๆนะครับ ช่วงนี้เงียบๆนะ ติดต่อเข้ามาได้ครับ <laughs> นี่ ขึ้นทีละชั้นครับ แล้วก็ย่ำ เป็นฐาน โอ้สุดยอดจริงๆ จากดินเละๆนู่นนะ ดินเละมากเลยครับ แล้วก็ แล้วก็เอาดินแห้งมาถมนะครับ บดอัด กวาดเลนหลบ เออ ทีนี้ก็ย่ำนี่นะ นี่นะ สังเกตนะครับ เขาจะย่ำก่อนหนึ่งชั้นนะครับ แล้วถึงจะขึ้นอีกชั้นหนึ่งได้นะครับ ขึ้นอีกชั้นหนึ่งก็จะสูงเลยนะครับ ทำไปสองชั้น โอ้ ลมเย็นดีจริงเลย กลางทุ่ง อืม กลางทุ่งกลางน้ำ <laughs> ลมเย็นดีจริงเลยครับ นี่เดี๋ยวเกียร์ เกียร์เสร็จก็เดินย่ำ โน่นก็ไปโน่นนะครับ คันข้างหลังอีกชั้น อีกสองล็อกนา เปิดประตูสู้เลย <laughs> สุดยอดครับ อาจารย์ส่งเล็กๆไม่ทำครับ ทำแต่งานใหญ่ครับ นี่เกียร์ย่ำนะ นี่บนอัดไล่เลนไล่เลน เลนจะไปอยู่ข้างหมดนะครับ นี่เทคนิค วิชาเยอะจริง <laughs> เออ ไล่นี่ก็เดินย่ำ ก็จะเป็นฐานแล้วทีนี้ก็จะฟักดินชั้น อีกชั้นหนึ่งขึ้นมานะครับ ต้องทำเป็นเป็นสเต็ปมันมีวิธีการนะครับแต่ผมเองไม่เคยทำหรอกใหญ่ขนาดนี้ <laughs> โอ้โหทั้งใหญ่แล้วก็สูงแล้วก็ยาวนะครับ ล้อมพื้นที่เลยตรงนี้นะครับ นู่นนะครับถ้าไม่ล้อมก็น้ำท่วมหมดนะที่เห็นทางนู้นนะครับ หลังจากคันนี้ไปก็เป็นน้ำขาวๆหมดเลยนะรอบเลยตรงนี้ไม่รู้กี่ร้อยไร่นะครับนู่นทางโน้นก็เหมือนกันนะนู่น นะครับที่ตรงนี้ที่เห็นน้ำต่ำเนี่ยเขากั้นคันไว้รอบแล้วครับอาจารย์ส่งเขากั้นไว้รอบแล้ว กั้นคันกั้นคันแล้วก็ดูดน้ำสู้ไว้ก่อนนะครับทีนี้ก็มาเริ่มทำถ้าปั้นคันนี้จบทีนี้ก็ ข้างในเนี่ยก็จะทำอะไรก็ได้ครับ ก็จะไม่ท่วมแล้ว ทีนี้ก็กันระยะยาวไปเลยนะครับอยู่ไปเลย ชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับคันใหญ่ขนาดนี้ <laughs> น้ำจะไม่ท่วมแล้วตรงเนี้ยจะเลิกเลิกเลิกไปเลยว่า เลิกเลิกเลิกคิดไปเลยเลิกกังวลไปเลยว่าน้ำมันจะท่วมนะครับตรงนี้จะไม่มีโอกาสท่วมแล้ว เนี่ยตรงเนี้ยพื้นที่ทางน้ำก็จะเปลี่ยนไปนะครับ นี่เกลี่ยเสร็จแล้วเดินย่ำ เดินย่ำชั้นที่หนึ่งครับนี่เกลี่ยเสร็จแล้วเดินย่ำ เอาใจนะเอาโคลน เอาโคลนมาเค้ากับดินหมาดนะครับดินชั้นสองมาเค้ากับโคลนนะแบ่งโคลนมาเพื่อผสมกันก็ทำให้ดินมีความ เหนียวเหนียวหน่อยๆนะครับพอเดินย่ำอ่ะ พอเดินย่ำมันก็จะแน่นนะครับพอโดนแดดแล้วก็จะแน่นเป็นปึกงี้เลยเออ แล้วเขาก็ยังกันโคลนไว้ส่วนหนึ่งนะครับเพื่อมาเค้ากับชั้นนี้ แหม ขั้นตอนวิธี <laughs> มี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 วิชาเขาเรียกว่ามีวิชานะครับนี่นี่ คือจะไม่เอาเลนมาทั้งหมดทีเดียวนะครับยังเหลือกันเลนไว้อีก เอามาไว้ผสมชั้นนี้อีกเนี่ยชั้นนี้ดูดูดูจะเห็นว่าชั้นเนี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมก็จะมีเลนมาปน เพื่อเวลาย่ำบดอัด จะไม่ใช่ดินแห้งทีเดียว ก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะเทคนิค นะครับเอาเลนออกแต่ถ้าเอาเลนมาอย่างเดียวก็เละอีกยุบอีกไม่ค่อยอยู่นะครับ แต่นี่เขาใช้ เอาเลนมาเค้านะครับ คนส่งแบ็คโฮ <laughs> ก็วันนี้เอาบุ้งกีมาส่งนะครับ หน้างานอาจารย์ส่งครับ ไป เชื่อมไป จัดทรงแล้วก็เสริมความแข็งนิดหน่อย นะครับ จะได้ มาใช้งานนี้แหละ เออ บุ้งกีเขาแตกนะครับ ไปช่วยเชื่อมให้ พอได้ค่าน้ำมัน <laughs> เอออาจารย์ส่งบอกเออมาเอาไปด้วยนะครับ แล้วก็ไปเชื่อมให้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ติ่งแมคโครลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ